สวัสดีครับพวกผมตั้มนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องตัว Hardware Wallet นะครับ เลือก Hardware Wallet อย่างไรให้เหมาะกับเรานะครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมาเล่าตัวของการเลือกตัว Hardware Wallet นะ ซึ่งผมคิดว่าในตัว YouTube ก็จะมีเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะพูดในแนวของผมนะครับผม ผมจะพูดถึง สอง ยี่ห้อนะ คือ Ledger กับ Trezor นะครับผม ก่อนอื่นถ้าชอบไม่ชอบอะไรอยากฟังคลิปประมาณไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอสลับหน้าจอก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับก็อยากจะมาอัปเดตเรื่องของตัว ราคาของตัว Bitcoin นะครับผม ปัจจุบันราคา Bitcoin ถ้าเราดูในตัวของเว็บ Bitkub นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ล้านเจ็ดแสนนะครับ ซึ่งมันลงมาลึกมากนะครับ ถ้าพูดถึงลึกมากนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็จะขอให้กำลังใจสำหรับบางคนที่คิดว่าเราซื้อแพงไปเลยอย่างนี้นะครับผมก็ คิดว่า เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะ เพราะว่ามันมีคนที่ลงทุนเยอะนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใจเย็นนะครับผม ถ้าในด้านของเทคนิคนะ ถ้าเราดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็พบว่า มันยังโงหัวไม่ขึ้นนะ มันมีแต่ลงกับลง แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ เอส ไอ จะเห็นว่า ตัวเส้นของกราฟเนี่ย มันยังอยู่เส้นต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ ตลอดเลย นะครับ เส้นเยอะเลย ซึ่งผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับผม คิดว่าปีใหม่อาจจะมีข่าวดีนะ ผมคิดว่าเขาคงไม่ปล่อยให้มันตกนานหรอก นะครับผม อ่ะ ทีนี้ ก็จะมาพูดถึงตัว Hardware Wallet เรานะครับผม ก่อนอื่นก็ จะบอกว่ายี่ห้อที่แรกที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือตัวยี่ห้อของตัว Trezor นะครับผม Trezor จะเป็นบริษัทที่ทำตัว Hardware Wallet รู้สึกบริษัทแม่อยู่ที่ฝั่งยุโรปนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ฝั่งไหน มันจะมีสินค้าอยู่ สอง ตัวนะครับ สองโมเดลก็คือตัว ตัว Trezor วัน กับโมเดล T นะครับผม สอง ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้นะ นะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของทั้งสองตัวนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็คือว่าทั้งสองตัวนี้มันจะมีการรองรับเหรียญที่มันต่างกันนะ อย่างตัว Trezor วันเนี่ยมันจะรองรับได้เหรียญได้น้อยกว่านะครับได้น้อยกว่า แล้วก็มันจะไม่มีหน้าจอทัชสกรีน มันคือต้องการกดนะครับผม ซึ่งเหรียญก็รองรับได้เยอะอยู่นะ ผมมองก็ เยอะอยู่นะครับ ตัวตัวของ โมเดล T นะครับ มันหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะ เดี๋ยวขอให้ดูก่อน เอผม อ่า search ผิดนะครับ อืม หน้าจอมันจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนอย่างนี้นะครับผม ทัชสกรีนอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีความสามารถในการรองรับ เหรียญได้เยอะกว่า แล้วก็มีความสวยงาม ก็หน้าจอทัชสกรีนประมาณหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็แล้วแต่คุณจะชอบนะ แล้วแต่คุณจะชอบนะ แล้วแต่คุณจะชอบเลยว่าชอบตัวไหนยังไงนะครับผม ชอบไม่ชอบไงก็สามารถซื้อได้นะ ซึ่งคุณสามารถซื้อได้จากตัวของเว็บก็ได้ หรือว่าซื้อในเมืองไทยก็ได้ เดี๋ยวตอนท้ายผมผมจะบอกว่าซื้อจากเมืองไทยซื้อยังไงนะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัว อ่า Trezor One เนี่ย ตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าขาดตลาด เพราะว่าชิปเขาอ่ะมันส่งไม่ทันนะครับ ชิปมันขาดตลาดมันเลยทำให้ผลิตไม่ทันนะครับ เออผมก็ไม่รู้สึกว่าทำไมเรื่องชิปนี่มันส่งกับผลกระทบต่อทุกวงการจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคนะ ต่อมาก็จะพูดถึงตัวที่เป็นตัวอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมก็คือยี่ห้อของ Ledger นะครับ Ledger นะครับมันจะเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวอ่า ยู เอส บี นะ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งของซ่องของ Ledger เนี่ยจะมีความที่มันทันสมัยแล้วก็มีความเซ็กซี่กว่า Trezor นะครับผม ซึ่งมันจะมีสินค้าด้วยกัน สอง ตัวนะ มันจะมีตัว Nano X กับ Nano S นะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่า ตัวของ Nano X เนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาท เดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอก่อนนะ สี่พัน กว่าบาทนะ สี่พัน กว่าบาท ซึ่ง อ่า ความสามารถของมันคือว่ามันสามารถลงแอปที่เป็นแอปเหรียญนะ หลักการทำงานของตัว อ่า Ledger คือว่าถ้าเราต้องการที่จะเก็บเหรียญไหนเราก็แค่ install เข้าไปเหมือน App Store install ตัวเหรียญต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถ uninstall ออกได้นะครับ ซึ่งตัว Nano S เนี่ยมันจะมีความจุเยอะกว่า ก็คือยัดเหรียญได้เยอะกว่านะครับผม ส่วนตัวของ Nano S เนี่ยก็จะสามารถใส่เหรียญได้น้อยกว่า แต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยในการรองรับเหรียญนะเท่ากันนะครับผม ราคาจะถูกกว่า Nano S เนี่ย ซึ่งมันก็จะมีสีสันที่สวยงามกว่า ซึ่งผมรู้สึกชอบนะ แต่ว่าผมผมผมก็ผมก็ไม่ได้ซื้อมาใช้นะ ชอบชอบดี ผมชอบ ผมว่ามันมันน่ารักดี น่ารักดีนะครับ น่ารักดีนะครับ น่ารักดี ก็เป็นสาย Type C นะ ถ้ามองดูก็ ก็ รู้สึกว่า สวยดีนะ สวยดี สวยดีนะครับ สวยดี อันเนี้ยจะเหมาะกับ คนที่ชอบไปฟาร์มไป DeFi หรือว่าชอบเก็บเหรียญเกมอะไรต่างๆ ที่มันรวดเร็วอ่ะ อันนี้จะโอเค อันนี้จะโอเค ผมบอกเลยโอเคนะ มันก็สามารถรองรับเหรียญได้เยอะนะครับผม อืม โอเค โอเค นะครับผม อ่ะ ทีนี้ เราจะเลือกเหรียญยังไงให้เหมาะกับเรานะครับผม ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่เก็บเหรียญแล้วไม่ได้เอาไปฟาร์มที่ไหน เน้นเก็บอ่ะ ผมแนะนำให้ซื้อตัวของที่เป็น Trezor นะครับ แล้วก็เก็บไปเลย มันจะง่ายดีนะ มันจะง่ายดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าตัวโปรแกรม Trezor ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่า อันนี้คือตัวของ ตัวแอป Trezor นะ ที่ผมเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะเสียบตัวกระเป๋าตังค์ wallet ของผมนะ ปุ๊บ เสียบเข้าไปนะครับ อ่า อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้า PIN ที่เราทำการ gen ไว้นะครับผม ซึ่ง PIN ตัวเนี้ยมันก็ทุกรอบมันจะสลับตำแหน่งไปเรื่อยนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ก็กรอกเข้าไปนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะทำการเช็ค balance แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะทำเหมือนเป็นมันเป็นบล็อกเชนอ่ะ มันจะทำการ sync บล็อกเชนก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นการกด confirm ที่ตัวของกระเป๋าตังค์ว่าคุณต้องการเชื่อมต่อจริงๆนะครับ กดเชื่อมต่อไปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัว อ่า อะไรนี่ อ๋อ บางทีมันอาจจะ error ได้หน่อยนะครับ อันนี้มันมันไม่เกี่ยวกับตัวเป๋าตังนะ เป็นตัวของอินเทอร์เน็ตผมมันอาจจะช้าหน่อย มันก็เลย sync บล็อกเชนช้านะครับผม อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้มันมันก็จะแสดงแสดงถึงว่าเหรียญแต่เหรียญนะมีอะไรมั่ง ผมขอปิดเหรียญผมไว้นะครับ ผมปลดเบอร์นะครับผม เราก็สามารถที่จะทำการเพิ่ม เหรียญได้นะว่าเราจะทำการตัวเปิดให้กระเป๋าตังค์นี้รองรับเหรียญอะไรมั่งเราก็เปิดจากตัวนี้นะครับผม ก็ ใช้ง่ายนะ ใช้ง่าย ใช้ง่ายนะครับผมใช้ง่าย เราสามารถถอดได้เลย ถอดออกแล้วก็เสียบใหม่ได้เลย เพราะว่าตัว โมเดลวันเนี่ย มันไม่มีตัวไฟฟ้าอยู่ไม่มีแบตเตอรี่อยู่ ก็คือเป็นแผงวงจร ง่ายๆเลยนะครับผม ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า ถ้าสมมติว่า Hardware wallet เราพังเนี่ย เงินเราจะหายไหม ไม่หายนะ เงินเรามันอยู่ตรงอยู่ในบล็อกเชนนะครับผมกระเป๋าตังค์ wallet เนี่ย มันเป็นตัวตัวเชื่อมเราระหว่างตัวบล็อกเชนเฉยๆ เป็นเหมือนสะพานนะ ถ้าสมมติว่ากระเป๋าตังค์คุณพังไฟไหม้อะไรไปเนี่ย คุณก็เอาตัว seed ที่เรา gen น่ะไป recovery ในตัวกระเป๋าตังค์ใหม่ ก็ได้เงินกลับมา ขอแค่คุณเก็บตัว seed ไว้กับตัวดีๆ ก็พอนะครับ ก็พอนะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เราจะเลือกซื้อที่ไหนใช่ไหมครับ อ่า โอเค อ่า ซื้อในตัวของเว็บ BitCash ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาเขานะ ของของพี่บิดก็ได้นะ ผมว่า ผมว่าของพี่บิดก็ขายของโอเคดีอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะมีตัวสินค้าให้ดูแล้วก็มีราคานะครับผม ก็ชอบก็บิด รู้สึกว่าเป็นเหมือนเหมือนที่ผมบอกอะตัวเนี้ย Trezor One ตัวสีดำอะรู้สึกว่าของจะเริ่มขาดนะครับ ของจะเริ่มขาดก็ยังมีของอยู่นะ ยังมีของอยู่นะ ชอบ หรือถ้าคุณอยากจะซื้อในตัวของ Shopee ก็ได้นะ สยาม บี ซี เนี่ย ก็โอเคนะ ผมซื้อจากเว็บเนี้ย ซื้อตอนที่ยังไม่มีใครสนใจแล้วยังไม่บูมอ่ะ คือคริปโตยังไม่บูมอ่ะ ซื้อไม่ซื้อไว้นานแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าไล่ดูตอนนี้ ตัวของ Legend ก็มีอยู่นะ มีอยู่ มีอยู่นะครับ มีตัว สอง ตัวนี้ ส่วน Trezor ก็มีแค่โมเดล T นะ โอเค SafePal มีไหมมีนะครับผม กระเป๋าตังค์พวกนี้ก็ยังมีอยู่นะ โอเค นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใคร ใครชอบตัวไหนก็สามารถซื้อมาได้นะครับ ซื้อมาติดตัวไว้นะครับ ผมก็เลือกที่มันเหมาะกับเรา ถ้า ถ้าเราเน้นเก็บอ่ะ ก็ไป Trezor แต่ถ้าเราเน้นฟาร์มพวกเหรียญเกม เหรียญ DeFi ต่างๆ หรือว่าอยากจะลองเหรียญใหม่ๆ แล้วเก็บไว้กับตัว Legend Legend Ledger ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อืม โอเค รู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวแล้วล่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ